หนึ่งเล่มเปลี่ยนมุมมอง มาฟังสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ หมอดาว แพทย์หญิงฉัตรดาว จางวางกร คุณหมอพริตตี้นะคะ หมอดาวเป็นแพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ และแน่นอนค่ะ หมอดาวก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาอ่านหนังสือกัน เพราะว่านอกจากที่เราจะได้ความรู้แล้ว เรายังได้สมาธินะคะ รวมไปถึงว่ายิ่งถ้าเป็นผู้สูงวัยค่ะ จะทำให้การพัฒนาการของสมองนั้นยังคงอยู่ เพราะเราได้ใช้สมองนั่นเอง เอาล่ะ มาดูหนังสือเล่มนี้กันนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นของสำนักพิมพ์อมรินทร์นะคะ อมรินทร์ How to สมองคนรวย สมองคนจนนะคะ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นเรื่องของสมอง คือมันอะไรอย่างไร มันเกี่ยวข้องการทำงานระดับสมองหรือ จริงๆ มันก็คือเรื่องของความคิดความอ่าน ทัศนคติที่มีผลต่อการใช้ชีวิต แล้วก็มีผลต่อเศรษฐฐานะ หรือความรวยความจนนั่นเอง ฟังดูแล้วมันดูเวอร์นะคะ แต่อยากบอกเลยว่ามันคือเรื่องราวของการให้แง่คิดในเรื่องของความเฉลียวฉลาดทางการเงินนั่นเอง ถึงแม้ว่า เรานะคะจะมีเงินหล่นลงมาจากฟากฟ้า อย่างเช่นบางคนค่ะ ซื้อสลากซื้อหวยค่ะ โอ้โห ปรากฏถูกมาเนี่ย ไม่ใช่ว่านะคะ ได้เงินมา 10 ล้านปุ๊บ นี่คือคนรวยไม่ใช่ หนังสือเล่มนี้นะคะ ได้สอนพวกเราเลยค่ะว่า เฮ้ย เรื่องราวของคนรวยนั้นไม่ใช่อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ความเฉลียวฉลาดทางการเงิน อยู่ที่ความเฉลียวฉลาดทางการเงินนั่นเอง ตั้งแต่บทนำเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่หมอดาวได้เนี่ย เขาจะแนะนำเลยค่ะว่าตั้งแต่อย่างเช่นการใช้ชีวิตนะคะ อย่าสนใจสายตาของคนอื่นค่ะ จงใช้เงินอย่างมีความสุขตามเกณฑ์ของตนเอง และเมื่อใช้ไปแล้วก็จงชื่นชมตัวเอง แต่แน่นอนการใช้เงินของเขาจากผู้เขียนเนี่ยค่ะ เขาจะมีวิธีในการแนะนำนะคะว่าจะใช้อย่างไรที่เราจะรู้สึกเลยว่าเราใช้ไปแล้วเราภูมิใจ เราใช้เงินเป็นการใช้เงินอย่างภูมิใจมาก คือมันสมเหตุสมผลนั่นเองนะคะแล้วก็เขาจะเน้นถึงการใช้ชีวิตให้สมฐานะเนาะ ซึ่งคำว่าสมฐานะของเขาไม่ได้แบบกำหนดนะคะ ว่าคุณจะแบบมีอาชีพมีอะไรอย่างไร แต่ว่าเขาจะกลับมาที่แนวคิดเลยอะยกตัวอย่างนะคะ คือต้องบอกก่อนนะ คำว่าจนรวยในที่นี้อะไรเงี้ย เราไม่ได้บูลลี่นะ ไม่ได้บูลลี่ทั้งคนจน ไม่ได้บูลลี่ทั้งคนรวย แต่เราเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นว่า อ๋อ เนี่ยเหรอ คือความคิดอย่างนี้เหรอ ที่มันทำให้เราด้อยลง อันนี้เหรอที่ทำให้เราแบบ โอ้โห เด่นในเรื่องการเงินขึ้น นี่เลย ตั้งแต่เริ่มมาว่าเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยไม่อาจพัฒนาไปได้ไกลกว่าภาพความคิดของตัวเอง ดังนั้นค่ะ เขาก็จะแนะนำให้เราเนี่ยมาจัดการที่เรื่องของภาพของความคิดก่อนนะคะ ซึ่งอย่างเช่นยกตัวอย่างก็คือเนี่ย ความคิดของคนรวยค่ะ ใครก็เป็นคนรวยได้ทั้งนั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรทำงานอะไร ไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์หรือเรียนสูงได้ ต่อกันนะคะ แล้วก็เราคนรวยนะคะ เขาจะเสพติดการเรียนรู้วิธีคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วจริงๆ มันก็ตรงไปตรงมานะคะ คุณผู้ชมค่ะ คือถ้าอย่างเราเนี่ย แทนที่เราจะมานั่งคิดเองเออเองว่าจะทำอย่างไร เราเอาต้นแบบของเขามานะคะ แล้วดูซิว่าเทียบเคียงซิว่าสิ่งที่เราคิดรวมถึงสิ่งที่เราทำและเป็นอยู่นั้น ใกล้เคียงกับความคิดการกระทำของเขาไหม ก็คือว่าในหนังสือเล่มนี้ก็แนะนำเหมือนกันว่า ถ้าสมมติว่าแบบมันยังห่างไกลเหลือเกิน อ่ะ มันก็ตรงไปตรงมาเนาะ แล้วมันจะรวยได้ยังไง ใช่ไหม เหมือนเราอยากจะเก่งอะไรเนี่ย เราก็ต้องหาคนต้นแบบในเรื่องนั้นๆนะคะ แล้วก็ดูซิว่าความห่างความแตกต่างของเราเนี่ย กับคนที่เราบอกว่า คนนี้เป็นคนเก่ง เป็นไอดอลของเราเนี่ย มันต่างกันเยอะไหม ถ้ามันต่างกันเยอะ มันก็ไม่ได้ถึงสักทีถูกไหม นะ ฟังดูเห็นไหมคะ ตรรกะ logic บางอย่างมันดู เอ้ย ความจริงน่าจะง่ายนะ แต่บางครั้งเป็นเส้นผมบังภูเขาค่ะ ต่อนะคะ และเขาก็มีนะคะว่าอย่างเช่นเขา definition นะคะ มีคำนิยามว่า ยังไงเหรอถึงรวย อย่างอันนี้เป็นคนเขียนเป็นเกาหลีใช่ไหมคะ คุณ ลืมแนะนำชื่อคุณมองจองซอนเนี่ย เขาก็บอกว่าเฮ้ย มันจะมีนะคะที่สถาบันการเงิน KB ของเกาหลีเนี่ย เขาจะบอกเลยว่าคนที่ใช้คำว่ารวยเนี่ยนะคะ ก็คือมีสินทรัพย์ทางการเงินตั้งแต่ 1,000 ล้านวอนขึ้นไป ก็คือประมาณ 30 ล้านบาทขึ้นไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่นับนะคะ ไม่ใช่ว่า 30 ล้าน สมมุติเรามี 30 ล้าน แต่โอ้ย เรากู้หนี้ยืมสินอยู่ ยังเป็นชื่อแบบธนาคารอยู่ 20 ล้าน เหลือจริงๆ 10 ล้าน อันนี้ไม่นับว่าเป็นคนรวยอย่างนี้เป็นต้นนะ และจริงๆเนี่ยเขาก็ให้คำนิยามแบบง่ายๆค่ะ อันนี้หมอดาวก็จะมีการ take note อะไรด้วยนะคะ เขาก็คือบอกทำนองว่า เฮ้ย เนี่ยนะ คือไม่ใช่แค่เรื่องของการมีสินทรัพย์ แต่เรื่องของการที่ว่าที่เราชอบพูดกันที่บอกว่า passive income ก็คือเหมือนรายได้ที่ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานแบบไปทำงานเพื่อแลกเงินมา ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยหลายคนเนี่ยจะโอ้ได้ศึกษาโอ้อยากมี passive income อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เขาจะให้เป็นแนวคิดแล้วก็ให้เป็นโมเดลบางอย่างเอาไว้ เพื่อให้เราเนี่ยเหมือนมาครุ่นคิดว่าอ๋อเนี่ยเหรอแนวคิดว่าอ๋อคนจะรวยมันต้องอย่างนี้อ่ะ แล้วเขาก็จะมีแบบเหมือนประโยคที่เปรียบเทียบให้เราเห็นในแต่ละบทแต่ละตอนนะคะ อย่างเช่นว่าคนจนคิดว่าต้องสะสมเงินไว้ให้มากๆ ในขณะที่คนรวยเนี่ยต้องให้เงินมันไหลเหมือนน้ำเหมือนมีการไหลเวียน คือให้มันไหลไปสู่ในที่ที่แบบมันควรจะอยู่ แล้วมันจะงอกเงยผลมันจะได้ประโยชน์นะคะ เขาก็มีนะคะ มีกระทั่งถึงให้แง่คิดเกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดค่ะว่าบางคนเนี่ยเก็บเงินประหยัดเงินโดยที่ไม่ใช้เงินเนี่ยเป็นความคิดที่ผิด เพราะว่าในหลายๆครั้งเนี่ยการใช้เงินในทางที่ถูกที่ควรเช่น การไปสื่อสัมพันธ์กับคนเนี่ยนะคะ ไปออกสังคม ไปดูแลเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ได้ความสัมพันธ์อันดี แล้วก็เป็นแหล่งที่จะทำให้คุณมีรายได้ต่อไป มันก็ถูกนะ ซึ่งในหลายคนเนี่ยปัจจุบันค่ะ เห็นแก่ตัวใช้คำว่าเห็นแก่ตัวก็คือถึงเวลาปุ๊บเนี่ยไม่ยอมออกนะคะ ไม่ยอมแชร์ ไม่ยอมเลี้ยงเลยนะคะ จะเอาแต่ได้ถ้างานไหนฉันไป ฉันไม่ต้องจ่ายอ่ะฉันไป แต่ถ้าต้องจ่ายปุ๊บไม่ไป ซึ่งเหล่านี้ค่ะ มันอาจจะทำให้คุณดูเหมือนคุณเก็บเงินได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย เงินควรอยู่ในที่ที่ควรอยู่ของมันนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ที่หมอดาวย้ำไปนะคะ เนี่ยอันนี้เห็นไหมคะ มีตัวไฮไลท์ตัว mark ไว้ด้วย คนจนคิดว่าถ้ามีเงินมากๆแล้วจะได้เป็นคนรวย ในขณะที่คนรวยคิดว่าสติปัญญาในการใช้เงินต่างหากแล้วเขาก็จะแนะนำเรื่องของสติปัญญาในการใช้เงินต่างๆนะคะ ตามบทต่างๆ อย่างเช่นว่าคนจนไม่รู้สึกอะไรกับการใช้จ่ายเล็กน้อย ในขณะที่คนรวยอ่อนไหวกับการใช้จ่ายที่สิ้นเปลืองนะคะ ซึ่งคนรวยนั้นการจะซื้อจะใช้จะจ่ายอะไรเนี่ยจะต้องมีวัตถุประสงค์ชัดเจนนะคะว่าใช้จ่ายไปเพื่ออะไร ซึ่งอันนี้มันก็จริงๆก็คือตรงไปตรงมาตรงที่ว่าหลายคนเนี่ยจ่ายเงินตามฟังก์ชันก็คือการใช้งานจริงๆในขณะที่หลายคน emotion นะคะ มันก็จะมีค่ะบางบทที่บอกเลยว่าคนจนเนี่ยใช้เงินตามอารมณ์เหมือนกับว่าใช้เงินเพื่อตอบสนองความเบื่อความเหนื่อยความเซ็งในขณะที่คนรวยเนี่ยเขาจะมีการฉุกคิดว่ามันจำเป็นหรือเปล่าเสมอนะคะ แล้วก็อย่างเงี้ยคนจนซื้อหาหนี้สินโดยเข้าใจผิดว่าเป็นทรัพย์สิน คนรวยซื้อหาทรัพย์สินและคุณคิดวิธีจะใช้เงินเพิ่มพูนขึ้น คือถ้าหลายคนนะคะอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับ How to รวยอย่างเช่นของคุณโรเบิร์ตคิโยสกิที่พ่อรวยสอนลูกที่เรารู้จักนี้เราก็โอ้ยเพื่อนๆอะไรเงี้ย แต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นภาษาที่หมอดาวอ่านแล้วหมอดาวรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นนี่ไงคะเนี่ยเมื่อกี้หมอดาวพูดคำว่า passive income ค่ะ จริงๆแล้วมันก็คือ unearned income นะคะ unearned เนี่ย unearned income ตรงนี้นะคะก็คือเป็นรายรับพิเศษค่ะ ก็คืออย่างเช่นว่าการที่คนรวยเนี่ยเขาซื้อทองเนี่ยแน่นอนมันก็มีแต่เพิ่มมูลค่าเนี่ยค่ะ มันเป็นรายรับพิเศษนึกออกไหมคะ ในขณะที่เราซื้อทรัพย์สินบางอย่างอะง่ายๆเลยเราซื้อสร้อยอย่างเงี้ยอุ้ยเราคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวเราจะขายสร้อยได้เปล่า มันลดมูลค่าคุณจิวเวลรี่บางอย่างมันลดมูลค่าค่ะคุณนะคะ เราก็มีสรุปด้วยนะนี่ทรัพย์สินคือสิ่งที่ทำให้กระเป๋าเงินของเราอ้วนขึ้น ในขณะที่ สิ่งที่พาเงินออกไปจากกระเป๋าเราถือเป็นหนี้สินนะคะ เมื่อเขาปูพื้นความคิดเรามานะคะ เขาก็จะนำเราสู่ภาคปฏิบัติในแต่ละบทค่ะ อย่างเช่นว่าการตั้งเป้าหมายในเรื่องการเงิน คือไม่ซับซ้อนเลย คือหมอดาวบอกเลยว่าไม่ซับซ้อน คือเอาอย่างนี้ อย่างหมอดาวเนี่ย ปัจจุบันดูแลผู้สูงอายุเป็นหลักเนี่ย หมอดาวมองว่าผู้สูงอายุบางท่านเนี่ย ไม่เคยเก็บเงินเก็บทองมาตลอดชีวิต แต่อย่าลืมนะ เรายังไม่รู้วันตายนะ เกิดซวยตายตอนอีก 30 ปีข้างหน้าไม่มีเงินนี่สลดนะ เพราะฉะนั้นค่ะ มันยังสามารถที่จะเก็บเงินจัดการเรื่องการเงินได้ หมอดาวมีความเชื่อมั่นค่ะว่า ตราบใดที่ยังมีลมหายใจทำเลย ทำตอนนี้ ทำทันทีทำต่อเนื่องนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าได้มาจากความคิดอีกท่านนึงคืออาจารย์อัชราที่สอนเรื่องการเงินนะคะททททำทันทีทตนทำต่อเนื่อง นะคะ เราต้องศึกษาหลายตำราหลายอาจารย์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเขาก็จะให้เรื่องของการปฏิบัติค่ะว่าเอาละจะเริ่มวางแผนยังไง แบบไหนนะคะ แล้วก็จะแทรกข้อคิดนะคะอยู่เสมอ นะมีเรื่องของวิถีชีวิตของคนรวยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีเรื่องของบัตรเครดิต ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าความโชคดีคือหมอดาวจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือ แล้วก็ฟังหลายๆคนหลายๆตำราใช่ไหมคะ หมอดาวก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเคล็ดลับนี้คุ้นๆเฮ้ยเคล็ดลับนี้เอ้ยมันเหมือนเรื่องกันคือมันเหมือนเขาเรียกว่า intersection ก็คือแบบมันมีส่วนทับซ้อนกันค่ะหมอดาวเลยมองว่าแสดงว่ามันเป็นแก่นของการที่จะเก็บเงินจริงๆนะอย่างเรื่องของบัตรเครดิตเนี่ยที่มันจะมีข้อควรระวังในการใช้จ่ายนะคะว่าอย่างบางคนชอบแบ่งชำระจ่ายนะคะก็จะบอกว่าดีจังจะได้มีเงินสดเอาไว้ทำนู่นนี่นั่นหมุนเงินแต่ข้อเสียก็มีค่ะเพราะจะทำให้เราประมาทและก็วงเงินที่เราใช้ไปจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าเราลืมไปเลยว่าอ้าวจริงๆเราใช้ไปเยอะแต่พอเราผ่อนชำระสมมติผ่อนชำระสินค้า3ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะเท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไปไปมาอุ้ยทำไมยอดบัตรเครดิตสูงจังก็สูงสิเพราะเราใช้เงินโดยที่ไม่รู้ตัวนี่คือหลุมพรางบัตรเครดิตอย่างนี้เป็นต้น เอาล่ะสรุปก็คือหนังสือเล่มนี้นะคะใช้เวลาอ่านก็คือประมาณต้องบอกว่า ติดงานติดอะไรด้วยเนาะติดเดินทางด้วย <laughs> อ้างประมาณ7วัน 7-10 วันเอาอย่างนี้เดี๋ยว 7-10 วันนะคะก็แนะนำอีกเล่มหนึ่งค่ะอย่างไรค่ะอยากแนะนำค่ะให้ลองหาหนังสือที่เราสนใจมาอ่านก่อนและยิ่งถ้าเราสามารถอ่านหนังสือได้อย่างหลากหลายค่ะจะทำให้เราได้ความรู้ได้หลากหลายในยุคปัจจุบันนะคะจะต้องมีความรู้ในเชิงกว้างแล้วก็เชิงลึกและถ้าจะให้ดีเนี่ยไม่ใช่แค่ลึกแท่งเดียวหรือลึกความรู้อย่างเช่นอ่านหมอได้เป็นหมอรู้แต่หมอไม่ได้ค่ะเดี๋ยวนี้มันต้องรู้เรื่องอื่นอย่างเช่นรู้เรื่องการเงินการลงทุน รู้เรื่องกฎหมายบ้างรู้เรื่องภาษาบ้างจะได้เป็นคนมีเขาเรียกอะไรมีภาษามีรู้ภาษาโอ้ไม่ใช่ เล่นตัวเองทำไมเนี่ย ค่ะก็ชวนมาอ่านหนังสือทุกวันป้องกันสมองเสื่อมนะคะและคลิปนี้ก็จะ on air นะคะเพราะว่ามันยาวมากก็เลยอยู่ใน YouTube สุขภาพดีกับหมอดาวค่ะนึกถึงครอบครัวสุขภาพดี ตั้งปลุกค่ะตั้งปลุกทุกชั่วโมงค่ะจะได้แบบ alert ดึงดังนะคะ บ่าวหลอกจะได้ขยับร่างกายเอาใหม่ <laughs> ไม่เทคนะไม่เทคนึกถึงครอบครัวสุขภาพดีนึกถึงคุณหมอพริตตี้หมอครอบครัวของคุณนะคะอันนี้เรียวมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้เดี๋ยวหมอดาวต้องขอตัวลาไปก่อนไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวไปคลินิกก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ